สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo Champ Prerunner 2.5 ตัว E ปี 2013 ค่ะ รถตัวสูงเดิมสีขาวสวยๆเลย ตัวนี้ประตูแคปสามารถเปิดได้นะคะ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้าพร้อมเบรก ABS ค่ะ สภาพ1ใน100กันเลยทีเดียว บอดี้ได้บางเดิมทั้งคันเลยค่ะ ไม่มีผุไม่มีสนิม หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตซุ้มซอกต่างๆ แน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับ สีสวยเงางามรอบคันค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ กระจกมุมมองตรงฝากระโปรงหน้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ ภาษีใช้ได้ถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลย เจ้าของดูแลรักษาดีมากค่ะ รถไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะคะ รถขับไปเพียง 100,000 กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นค่ะ รับประกันไมล์เดิมแท้ๆเลย ระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดเข้านุ่มนะคะ เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอน สภาพสมบูรณ์สุดๆค่ะ เครื่องยนต์ D4D ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซี ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ VN Turbo แล้วนะคะ มาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องแน่นๆ ไม่มีเยิ้ม ไม่ไอไม่พ่น ระบบของเหลวดีไม่มีปัญหาความร้อนค่ะ คันหน้าเดิมสวยครบเลย น็อตซุ้มซอกตะเข็บต่างๆ เม็ดอาร์คสวยเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์นะคะ ไม่เคยแกะ ปีผลิต 2013 ค่ะ ตรงนะคะ สวยๆเลย ฝากระโปรงเดิมสวยค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงหน้าสวยเดิมทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ น็อตซุ้มซอกประตูรถนะคะ สวยๆเลย ทั้งซ้ายขวาไม่มีขยับค่ะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ตามขอบประตูค่ะ เดิมๆเลย สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS ยึดเกาะถนนดีเยี่ยมเลย แชสซีสวยแห้งๆ ดำเงาทั้งเส้น ไม่มีผุไม่มีตัดต่อนะคะ รถขับดีมากค่ะ ไม่มีเสียงดัง อุปกรณ์ยางอะไหล่ ชุดแม่แรงมีครบพร้อมใช้ สภาพใหม่ๆ สวยๆเลยค่ะ ล้อแม็กสุดหล่อนะคะ ยางดีดอกยางเต็มทั้ง 4 เส้น ใช้งานกันได้เหลือๆเลย กระบะไลเนอร์สวยๆ พร้อมใช้งานค่ะ ลอนกระบะสวยไม่ผุนะคะ ฝากระโปรงท้ายบางเดิม น็อตยึดฝากระโปรงท้ายทั้งซ้ายขวาแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ รุ่นนี้ประตูแคปสามารถเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย ขึ้นลงสะดวกสบายสุดๆ นั่งทางไกลไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ภายในทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดสุดๆเลยค่ะ กลิ่นหอมๆเลย ไม่มีกลิ่นอับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยค่ะ สภาพใหม่ๆสวยทั้งเบาะหน้าเบาะแคปเลยนะคะ ภายในคุมโทนด้วยโทนสีเบจสวยสะอาดตามากๆค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางสุดๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ ไม่มีแตกหักหรือชำรุดใดๆค่ะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานเลยค่ะ แอร์เย็นแบบหนาวๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวย เครื่องเล่นวิทยุซีดีแบบใหม่ เพลงเพราะๆมีให้ฟังครบเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แผงประตูรถสวยทั้งคันเลย ทั้งซ้ายขวาเลย สวยๆไม่ช้ำไม่โทรม สะอาดสุดๆค่ะ รถสวยสภาพใหม่ๆ สภาพ1ใน100พร้อมใช้งานสุดๆ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้สภาพเนียบๆเลย มาส่งต่อกันในราคาขายตัดสดนะคะ เพียง 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อไปใช้งานไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เติมน้ำมันอย่างเดียวใช้งานต่อได้เลย รับประกันความคุ้มแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องราคาก็ไปพูดคุยเจรจากับทางผู้ขายอีกทีนึงนะคะ รถอยู่นิมิตรใหม่ซอย 64 คลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้ค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ โทรติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 090-891-9586 ย้ำอีกทีนะคะ 090-891-9586 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขาย ได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ